เอาเขาไม่อยู่จริงๆ เปิดรายได้บุพเพสองถล่มทลาย เรียกได้ว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสอง นำแสดงโดยคู่จิ้นแห่งยุคอย่างโป๊ปธนภัทรและเบลล่ารานี พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย บุพเพสันนิวาสสอง ทำรายได้จากการเข้าฉาย ยี่สิบห้า วัน ข้อมูลวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กวาดรายได้ สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านบาท รายได้รวมทั่วประเทศ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ บุพเพสันนิวาสสอง ก้าวขึ้นสู่อันดับ สิบ ภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของประเทศไทย โดยล่าสุดทำรายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์เก้า ล้านบาท รายได้ณวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังคงเดินหน้าเก็บรายได้อย่างต่อเนื่อง มาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้ว บุพเพสันนิวาสสอง จะก้าวขึ้นสู่อันดับที่เท่าไหร่ สำหรับอันดับ หนึ่งถึงเก้า ของภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลได้แก่ หนึ่ง พี่มากพระโขนง รายได้ ห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาท สอง I Fine Thank You Love You รายได้ สามร้อยสามสิบจุดห้าห้า ล้านบาท สาม สุริโยไทย รายได้ สามร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาท สี่ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคหนึ่ง องค์ประการหงสา รายได้ สองร้อยสิบเก้าจุดศูนย์หก ล้านบาท ห้า ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาคสอง ประกาศอิสรภาพ รายได้ สองร้อยสิบหกจุดแปดเจ็ด ล้านบาท หก ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาคห้า ยุทธหัตถี รายได้ สองร้อยหกจุดแปดหก ล้านบาท เจ็ด ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาคสาม ยุทธหัตถี รายได้ สองร้อยหนึ่งจุดแปด ล้านบาท แปด ต้มยำกุ้ง รายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสามห้า ล้านบาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ